คนโบราณเพิ่นจึงว่าใจให้ใสคือน้ำอโนมาวังใหญ่แพงเอ๋ย มันสิมีบ่ให้หลายห่วยหอมโฮม หมายความว่าเมื่อใดจิตใจเราไม่ขุ่นมัวมันแจ่มใสเหมือนน้ำความดีความงามอื่นเหมือนห้วยเล็กห้วยน้อยจะไหลลงมารวม อันใดก็เป็นบุญเบิดขันใจแจ่มใสเบิกบานสงบแล้วโอ้ยไปกินน้ำห้อน เพิ่นต้มอยู่พุ่นสิกุ้มเพิ่นบ่น้อลูกหลานมาอดตาหลับขับตานอนต้มน้ำห้อนให้แม่ใหญ่พ่อใหญ่กินบ่แม่นสิเอาบุญเบิดป๋าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ละบ่ มันคิดไปเองบาดนี้มันใสคือน้ำอโนมาวังใหญ่ บุญเล็กบุญน้อยเห็นเกิดขึ้นเบิดผู้มาจังหันวันซ่อนเลี้ยวบังหน้าพ่อน้ำตาลังน้ำตาไหลผู้ลางคนทุกข์ถือกระติบเข่าเหียนเหียนถ้วยตองหล่องบองหน่อยใส่มา คันแม่นเล่ารวยกว่านั้นเราคือสิเอาแนวดีมาหลายกว่านั้น ลาเอ้ยเจ้าสมามีบุญมีกุศลไปเห็นคุณงามความดีของผู้อื่นกัน นี่มันอยู่ที่ใจ ถ้าใจขุ่นมัวเร่าร้อนมองไม่เห็นทั้งประโยชน์ตนมองไม่เห็นทั้งประโยชน์ผู้อื่น มองแต่โทษของคนอื่นมีแต่เรื่องที่จะก่อกรรมทำเข็นก่อเวรสร้างกรรมให้ตนเองและโลกนี้ให้เร่าร้อน เพราะฉะนั้นเข้ามาวันที่3ที่4นี่ใจเจ้าเริ่มสิใสแล้วเด้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ๋ย บุญสิเกิดได้เหมือนนี้บุญเกิดคักๆไหลออกทั้งตาเพิ่นได้บาดนี้ นั่งไหเพิ่นนั่น นั่งไปนั่งไปค่อยเงียงแม่ใหญ่อันหนึ่ง อยู่ดีๆลุกขึ้นยืนไห้เว่อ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 ขึ้น ไห้ให้หยังล่ะแม่ใหญ่หายใจยาวๆเห็นบ่เมื่อวานนี่บุญเกิด บ่ได้ทานน้ำหมู่ไห้เว่อเว่อขึ้น มันบ่แม่นความโง่เด้อันนั้น ความดีมันไหลออกมา ใจอ่อนนี่เป็นใจบุญ ใจแข็งกระด้างใจบาปอันนั้นเพิ่นนั่น มันอ่อนแล้วมันจังสิคอยนุ่มนวลมุทุตังจิตตังละหุตังจิตตัง จิตนุ่มนวลจิตอ่อนโยนจิตเบา โปร่งหายเครียดหายกังวล อยากได้บุญน้ำเพิ่นหน่อยอกหน่อยใจก็สร้างมันดอกจื้อไว้ได้ขันมันสิให้ อย่าสุไปให้น้ำมันเด้ อย่าสุไปซอยมันให้หลายแต่บัดมันสิให้ เท่าเท่าได้แห่งให้เป็นเขาปฏิวา คอยนี่แล้วแห่งโตการให้เก่งแต่กี้ นั่งสมาธิให้เบิดมือ มันคือเห็นบาปเจ้าของแน่คือเห็นแม่นี่ที่มันคักหลาย จะมันดีหลายแม่นี่โอ้ยเอาอีหยังน้อไปตอบบุญแทนคุณเล่า จะให้เล่ามาปฏิบัติธรรมคือเฮาเด้ฟ้าห้องซื่อๆเจ้าของไห้คือฮอดแม่ซัวตายแท้ ตั้งแต่เป็นบ่าวว่าซั่นซื้อเหล้ากินขวดละ 4,000 5,000 บ่เห็นคือฮอดแม่จักเทื่อ ไปเข้าคลับเข้าบาร์หมดทีละหมื่นสองหมื่น คำเดียวก็บ่อยาก โอ้ย ให้แม่กูกินนำเด้ ก็บ่คิด มันมานั่งบวชนั่งสมาธิว่าซั่น กินข้าวมื้อเทื่อมานั่งคิดฮอดเพิ่นเดินจงกรมไห้ มันพอมากอกดึกหัวเจ้าของคือหยังนะ แต่กี้ซังมาบ่คิดฮอดเพิ่น ใจมันแข็งกระด้าง บ่มีฮู้หอมธรรม เดินจงกรมไปฟ้าร้องตึ้ง ใจอ่อนโยบ โอ้ย แม่กูคือสิคิดฮอดลูกน้อ ได้ยินเสียงฟ้าฮ้อง ยกมือขึ้นนบ สาธุเด้อ อย่าให้แม่ผู้ข้าคิดฮอดผู้ข้าเด้อ ให้ผู้ข้าคิดฮอดแม่ผู้เดียว